ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปัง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 ไอสัตว์เอ้ยนี่วันนี้กูจะมาเล่นบาคาร่าพวกมึงดูกันกับนี่เลย SA Gaming โอ้โห SA Gaming เกมระดับตำนานไอ้เหี้ยนี่ทุนวันนี้กูมีแค่ 1,000 บาทเองเดี๋ยวกูจะมาเล่นให้พวกมึงดูกันว่าวันเนี้ยกูจะได้เงินไปเท่าไหร่จากเริ่มต้นเนี่ย 1,000 บาทนะพวกมึงดูไว้นะนี่แล้วพวกมึงอย่าลืมนะ add ไลน์มาที่ @88youtube ด้วยไอสัตว์เอ้ยอย่าให้กูพูดบ่อยๆไอ้เหี้ยบางทีพูดบ่อยๆกูก็เหนื่อยนะไอ้เหี้ย มาถึงเวลาของกูหรือยังเนี่ย Banker win ตาที่แล้วมา ตาต่อไปก็ตากูแล้วสินะเดี๋ยวพวกมึงคอยดูนะไอ้เหี้ย SA Gaming เนี่ยไอ้เหี้ยเกมระดับตำนานนะไอ้เหี้ยกูเล่นมาหลายปีแล้วสัตว์เอานี่เลย player ลงไปเลยเอามาเท่าไหร่ดี500 บาทก็พอเหี้ยทุนมีน้อยเหี้ยมีแค่1,000 เดียวเอง1,000 เดียวเนี่ยเอาจริงๆนะเหี้ยบางทีกูรู้สึกว่าน้อยไปนะบางทีกูโอเคนะ1,000 เดียวเนี่ยกูเคยเล่นสูงสุดนะ1,000กูปั้นได้เป็นแบบเกือบแสนไอ้เหี้ย กูถอนเงินออกมาก่อนเหี้ยกูกลัวใจตัวเองไอ้สัตว์กลัวเล่นหมดไอ้สัตว์เอ้ยนี่เลยเล่นเนี่ยต้องมีสติเหี้ยได้แล้วก็ต้องแบบถอนออกมาไอ้สัตว์อย่าค้างไม่นานไอ้สัตว์เดี๋ยวหมดตัวไอ้สัตว์เอ้ยมาถึงเวลาเปิดไพ่แล้วอีหนูรีบๆเปิดไพ่มา เฮ้ย มา2ใบสุดท้ายกูว่ามาแล้วกูว่ากูได้แน่ละตาเนี่ย ตานี้กูได้แน่ๆมาเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยโอ้โห player เป็นไงล่ะจ้า player โอ้โหได้มาละ500 บาทจากทุนกูแค่1,000 เดียวตอนเนี้ยกูมี 1,500 แล้วโอ้โห 1,500 นี่ยังน้อยไปไม่พอไอ้เหี้ย 1,500 นี่เที่ยวชั่วโมงเดียวก็หมดแล้วสัตว์ไปหาน้องหนูได้แค่แป๊บเดียวเองไอ้เหี้ย 1,500 โอ้โห นี่เลยตานี้กูลงอันนี้ไปเลย Banker เท่าไหร่ดี700ไม่เอา800เดี๋ยวเอ้ยไอ้เหี้ยทุนกูยังมีน้อยอยู่500 บาทก็พอเล่นทีจะแค่นี้แหละมาเอาอะไรต่อดี รอเวลาสิไอสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเวลานี้ก็ช้าชิบหายเลยเนี่ย SA Gaming เนี่ยนะไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่ากูเล่นมาหลายปีแล้วแต่เดี๋ยวนี้นะ SA Gaming นี่สาวไม่ค่อยสวยเท่าเซ็กซี่บาคาร่าเลยสัตว์กูบอกไว้ก่อนนะไอ้เหี้ยแต่ว่าจริงๆแล้ว SA Gaming นี่แม่งดีนะไอ้สัตว์เอ้า ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ชมมึงนะไอ้สัตว์แดกตังกูไปแล้ว500 บาทไอ้เหี้ยมึงนี่นะไอ้สัตว์เอายังไงเนี่ยไอ้เหี้ยกูกำลังชมมึงอยู่เลยเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยแดกตังกูไปแล้ว500 บาทมาไม่เป็นไรไอ้เหี้ย เราเพิ่งเสียไปอย่างน้อยเรายังมีทุนตั้งต้นอยู่เหมือนเดิม1,000เนี่ยมา เอานี่เลย player 500 บาทเดี๋ยวมึงคอยดูนะว่ากูอ่ะจะได้เงินเท่าไหร่แต่กูรู้สึกว่าตาเนี่ยยังไม่ค่อยแบบ กูยังไม่ค่อยแบบมั่นใจเท่าไหร่ลง player ไปแค่500 บาทก็พอละเดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะใกล้ได้เวลาเปิดไพ่แล้วอีหนูทำงานทำการบ้างไอ้เหี้ยมาเปิดได้แล้วไอ้เหี้ยเวลาหมดแล้วไอ้สัตว์โอ้โหช้าชิบหายเลยเนี่ย แม่งช้าตรงนี้นี่แหละ SA เนี่ยโอ้โหเป็นไง มาเปิดมาอีหนู ใบสุดท้ายชี้ชะตาชีวิตกูละเอ้า ไอ้เหี้ยเสมอไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหแม่ง อะไรเนี่ยตาที่แล้วก็เสีย ตานี้แม่งเสมออีกโอ้โหไอ้เหี้ยเมื่อไหร่กูจะได้เงินสักทีเนี่ยโอ้โห กูรอมานานแล้วนะ ยังจะให้กูรออีกเหรอมาย้ำลงไปเหมือนเดิมเลย banker อีก500 บาทไอ้เหี้ยกูมั่นใจแล้วตาเนี่ยสัตว์ยังไงก็ banker มานับเวลาถอยหลังรอเลยอีหนูโอ้โหไม่แต่งตัวน่ารักน่ารักสวยๆบ้างวะโอ้โห แม่งเอ้ยแต่อย่าลืมนะพวกมึงอะ add ไลน์มาที่ @88youtube นะเหี้ยโปรโมชั่นเขาก็มีให้เกมเขาก็เยอะบาคาร่าก็มีสล็อตก็มีรูเล็ตก็มีนู่นนี่นั่นยิงปงยิงปลาก็มีสอดไม่ต้องไปยิงคนหรอกยิงปลาดีกว่าไอ้เหี้ย <laughs> มา ถึงเวลาของเราแล้วไอ้เหี้ยเปิดไพ่มาอีกทีนึงเป็นยังไง3 ต่อ 4มาใบสุดท้ายใบสุดท้ายเปิดมาเป็นอะไร หมับ เป็นไงล่ะโกโอ้โหได้ตังค์มาอีกแล้ว400กว่าบาทก็ยังดี475 บาทโอ้โห ก็ยังดีว่าไอ้เหี้ยยังดีที่บวกไอ้เหี้ยไม่เสียไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยเล่นเนี่ยต้องมีได้มีเสียเป็นธรรมดาอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงหวังว่าจะต้องบวกทุกไม้อ่ะบางทีมันก็เป็นไปไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงต้องเล่นแบบมีสติบ้างไอ้เหี้ยหัดดูเค้าโครงไพ่ไว้บ้างก็ดีนะศึกษาไว้เยอะเรื่องพวกนี้ไอ้เหี้ยอย่าเห็นว่าแบบเล่นๆเงี้ยเอาแบบง่ายๆเงี้ยไอ้เหี้ยจิ้มจิ้มไปเหอะไอ้เหี้ยเห็นกูจิ้มจิ้มแบบนี้นะแต่กูก็คิดนะว่ากูจะลงอะไรอ่ะ เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย ลงไม่ทันเลยสัตว์เอ้ยเหี้ยมัวแต่พูดเนี่ยสอนพวกมึงเนี่ยสอนพวกมึงเล่นเนี่ยไอ้สัตว์ลืมไปเลยเนี่ยแต่ส่วนตัวกูนะ กูคิดว่านะตานี้ เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย เสียดายเว้ยสัตว์ลงไม่ทันไอ้เหี้ย กูคิดว่าอยู่แล้วมันต้องลง player ไม่เป็นไรไอ้สัตว์ตาเนี่ยถือว่าข้ามไป ถือว่าข้ามไปแล้วกันตาเนี่ย มาตาต่อไปเนี่ยเดี๋ยวกูจะลงจริงๆแล้วไอ้เหี้ยกูเลิกพูดมากแล้วไอ้สัตว์น่ารำคาญที่จะพูดเยอะไอ้สัตว์ตานี้เอาไปเลย player 1,000 บาทแล้วไอ้สัตว์กูขี้เกียจลงละ500 บาทไอ้สัตว์เมื่อไหร่จะจบสักทีนึงไอ้เหี้ยกูจะเอาเงินเนี่ยกูจะไปใช้เงินแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แต่ให้ดีนะไอ้สัตว์ถ้าพวกมึงอยากเล่นแบบดีๆแบบนี้อยากได้เงินเยอะๆเอาไปใช้เล่นใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายในสนองตัณหาของมึงเนี่ยมึง add ไลน์มาที่ @88youtube นะไอ้สัตว์นี่ add มาเลย add แล้วตามกูมาเล่นตามกูมาด้วยนะไอ้เหี้ยบอกเลยว่าดีไอ้สัตว์เกมไหนกูเล่นแล้วได้ตังค์กูจะบอกไว้ก่อนเลยว่าเกมเนี้ยดีได้ตังค์อ้าวเป็นไงล่ะ บวกมาแล้วอีก1,000ไอ้เหี้ย player เป็นไงไอ้เหี้ยบวกแล้วกูใช้ความคิดเกมกูอ่ะ พวกมึงดูไว้สัตว์เล่นต้องมีสติไอ้เหี้ยต้องคิดเยอะๆนี่มาตาต่อไปมึงคิดว่าเอาอะไรดี เดี๋ยวกูนั่งนึกก่อน เอาวันนี้นะ banker สัก1,000ไป มา แล้วก็รอเวลานับถอยหลังไป9วิไอ้เหี้ย มาเลยพวกมึงอะมาเลยรีบๆมากันนะ add มา @88youtube อะ พวกมึงอะจะได้มีเงินเอาไปใช้กันจริงๆอะที่กูบอกให้มึงมาสมัครนี่กูอยากให้มึงเอาเงินไปใช้กันนะหาเงินใช้กันไอ้เหี้ยช่วงเนี้ยยุคลุงตู่เนี่ยไอ้เหี้ยต้องพยายามหาเงินเยอะๆหน่อยเหมือนอย่างกูนะเป็นไงล่ะเป็นไงโอ้โห ได้ตังค์มาอีกแล้ว950 บาทโอ้โหเป็นไงล่ะสุดยอดไหมล่ะไอ้เหี้ยจาก1,000ตอนเนี้ยกูมี 3,400 แล้วไอ้สัตว์เป็นไงเล่นไม่กี่ตาเองไอ้เหี้ยได้บ้างเสียบ้างแต่สุดท้ายกำไรยังไงก็กำไรไอ้เหี้ย 3,400 มา เอาไงดี พอแค่นี้ดีไหม มาพวกมึงอย่าลืมนะ add มาที่ @88youtube นะไอ้เหี้ยรีบ add มาจะได้รวยๆอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะไอ้สัตว์เนี่ย